สวัสดีครับ สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกัน คลิปนี้ผมก็ได้นำหวยฮานอย งวดประจำวันที่ 3 พฤษภาคม 2565 ลงคลิปให้สมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP ผมก็ได้มีเลขสูตรที่ได้คำนวณเลขเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนำมาจับคู่ชุด 3 ตัว 2 ตัวบน และ 2 ตัวล่างให้กับสมาชิกดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจในการซื้อสลากหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำการสรุปเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเพื่อหาเลขตัวเด่นจับคู่ 3 ตัว 2 ตัวบนล่างเป็นแนวทางการซื้อสลากหวยฮานอยพิเศษปกติ VIP เท่านั้นโปรดใช้สติพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม 2565 กันก่อนครับผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษทำการออกในเวลา 17:15 น.ถึง 17:30 น.รางวัลเลขท้าย 4 ตัวออก 1848 เลขท้าย 3 ตัวบน 848 2 ตัวบน 48 เลขท้าย 2 ตัวล่าง 85 ผลการออกสลากหวยฮานอยปกติทำการออกในเวลา 18:15 น.ถึง 18:30 น.รางวัลเลขท้าย 4 ตัวออก 4479 เลขท้าย 3 ตัวบน 479 2 ตัวบน 79 เลขท้าย 2 ตัวล่าง 88 และผลการออกสลากหวยฮานอย VIP ทำการออกในเวลา 19:15 น.ถึง 19:30 น.รางวัลเลขท้าย 4 ตัวออก 1505 เลขท้าย 3 ตัวบน 505 2 ตัวบน 05 เลขท้าย 2 ตัวล่าง 21 นี่คือผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษปกติและ VIP งวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม 2565 ครับ มาสรุปเลขสูตรที่ลงคลิปให้กับสมาชิกได้ดูในงวดวันที่ 2 พฤษภาคมครับในสูตรที่ลงคลิปไปครับน่าสรุปในชุดเด่น 2 ตัวบน 2 ตัวล่างและชุดเน้นนะครับในชุดเด่น 2 ตัวบน 2 ตัวล่าง ก็มาเข้าที่ 85 นะครับเข้าที่ 85 เลขท้าย 2 ตัวล่างของหวยฮานอยพิเศษครับและมาเข้าในชุดเน้นชุดรองครับเน้นไปที่ 3085 ก็มาเข้า ในชุดรองนะครับเลขท้าย2ตัวล่างครับนี่คือข้อมูลในงวดวันที่2ครับสมาชิกท่านใดที่มีโชคถูกสลากเลขท้าย2ตัวล่างหวยฮานอยพิเศษก็คือออก85ก็ดีใจครับท่านที่ไม่มีโชคต้องลุ้นกันต่อครับในงวดวันที่3มาดูกันครับผมจะสรุปเลขเด่นให้สมาชิกดูเป็นแนวทางกันอีกนะครับ มาสรุปเลขเด่นนะครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับหวยฮานอยงวดประจำวันที่3ครับจากการนำเลขท้าย2 3ตัวบนของหวยฮานอยปกติซึ่งออก4 7 9มาเป็นแนวทางการคิดคำนวณหาเลขเด่นในแต่ละหลักครับหลักร้อยครับผมนำเลข4คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักร้อยได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณ4ตัวครับใน4ตัวมี3 4 8 9ครับ3 4 8 9หลัก10ครับผมนำเลข7คำนวณหาเลขเด่นประจำหลัก10ได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณได้4ตัวครับใน4ตัวมี1 4 6 9ครับ1 4 6 9และหลักหน่วยครับผมนำเลข9คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณ4ตัวนะครับใน4ตัวมี1 3 6 8ครับ1 3 6 8นี่คือเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหวยฮานอยงวดประจำวันที่3พฤษภาคมนะครับมาดูการจับคู่ชุด2ตัวบนครับผมนำหลัก10 4ตัว1 4 6 9จับคู่กับหลักหน่วย4ตัว1 3 6 8จะได้ชุด2ตัวบนดังนี้ครับ1วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย4ตัวจะได้1 1 1 3 1 6 1 8 4วางหลัก10จับคู่กับหลักหน่วย4ตัวจะได้4 1 4 3 4 6 4 8 6วางหลัก10จับคู่กับหลักหน่วย4ตัวจะได้6 1 6 3นะครับ6 3 6 6 6 8ครับแก้นะครับ เป็น 6 3ครับ6 1 6 3นะครับ6 3 6 6 6 8พอซ้ำกัน2ตัวครับ6 3 6 6 6 8ครับแล้วก็9วางหลัก10จับคู่กับหลักหน่วย4ตัวครับจะได้9 1 9 3 9 6 9 8ครับรวมทั้งหมด16ชุดครับเป็นเลขชุด2ตัวบนชุดตรงๆครับนี่คือเลขท้าย2ตัวบนหวยฮานอยครับ ใน16ชุดนี้ครับชุดเด่นผมจะสรุปชุดเด่นให้สมาชิกดูนะครับ มาดูชุดเน้นครับชุดเด่นนะครับหลัก14ตัว1 4 6 9ครับ1 4 6 9ผมดึงเลข1ครับดึงเลข1ดึงเลข6วางหลัก10ครับหลักหน่วย4ตัวครับ1 3 6 8ครับ1 3 6 8ผมดึงเลข3ครับดึงเลข8ครับวางหลักหน่วยครับ ผมจะนำหลัก10 2ตัว1กับ6จับคู่กับหลักหน่วย2ตัวนะครับ3กับ8จะได้ชุด2ตัวบนนะครับชุดเด่นดังนี้ครับมาดูชุดเด่นครับที่ ผมได้นำหลัก 12 ตัว 1 กับ 6 จับคู่กับหลักหน่วย 2 ตัว 3 กับ 8 จะได้ชุดเด่น 2 ตัวบนนะครับจากทั้งหมด 16 ชุดจะเหลือชุดเด่นอยู่ที่ 1 3 1 8 6 3 6 8 4 ชุดครับ 1 3 1 8 6 3 ได้ 6 8 เป็นชุดเด่นเลขท้าย 2 ตัวบน หวยฮานอยมาลุ้นครับจะเดินตามสูตรดูไหมครับส่วนในชุด 3 ตัวบนนะครับ มาดูหลักร้อยครับหลักร้อย 4 ตัวครับ 3 4 8 9 ครับ 3 4 8 9 ผมดึงเลข 8 ครับดึงเลข 8 ตัวเดียวครับวางหลักร้อยครับนำมาจับคู่กับชุดเด่น 2 ตัวบน 4 ชุด 1 3 1 8 6 3 6 8 ครับจะได้ชุด 3 ตัวบนหวยฮานอยดังนี้ครับในชุด 3 ตัวบนหวยฮานอยที่สรุปจับคู่ไว้ 8 วางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่น 2 ตัวบน 4 ชุดจะได้ 8 1 3 8 1 8 8 6 3 8 6 8 ครับ 8 1 3 8 1 8 8 6 3 8 6 8 รวมทั้งหมด 4 ชุดครับใน 4 ชุดนี้ครับใน 4 ชุดนี้ชุดเด่นผมเน้นไปที่ 813 ครับเน้นไปที่ 813 ครับในชุดเด่นครับ เน้น 813 นะครับส่วนชุดรองนะครับ ชุดรองไปที่ 868 ครับชุดรองคือ 868 ครับนี่คือชุด 3 ตัวบนของหวยฮานอยครับ 813 และ 868 ครับส่วนในชุด 2 ตัวบนครับ 4 ชุดเด่นครับ 1 3 1 8 6 3 6 8 ก็เน้นไปที่ 13 ครับเน้นที่ 13 ลอง 68 ครับลอง 68 นะครับนี่คือชุดเด่น 3 ตัวบน 2 ตัวบนชุดเด่นและรองครับเลขท้าย 2 ตัวบน 3 ตัวบนหวยฮานอยมาได้ทั้ง 3 ฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP สูตรที่ได้คำนวณนี้เน้นไปที่ฮานอยปกติรอบ 18:15 น.ถึง 18:30 น.นะครับมาดูเลขท้าย 2 ตัวล่างกันต่อครับเลขท้าย 2 ตัวล่างหวยฮานอยปกติ งวดล่าสุดออก 88 ครับหลัก 10 ครับผมนำเลข 8 คำนวณหาเลขเด่นประจำหลัก 10 ในงวดวันที่ 3 พฤษภาคมครับได้เรียนจากสูตรคำนวณ 4 ตัวครับใน 4 ตัวมี 1 4 6 9 ครับ 1 4 6 9 หลักหน่วยครับผมนำเลข 8 คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ 4 ตัวเช่นเดียวครับ 4 ตัวมี 2 4 7 9 ครับ 2 4 7 9 นี่คือเลขเด่นหลัก 10 หลักหน่วย หวยฮานอยนะครับเลขท้าย 2 ตัวล่างหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 3 นะครับหลัก 10 4 ตัว 1 4 6 9 ผมดึงเลข 4 ครับดึงเลข 4 ดึงเลข 9 ครับดึงเลข 4 ดึงเลข 9 นะครับวางหลัก 10 ครับหลักหน่วย 4 ตัว 2 4 7 9 ครับ 2 4 7 9 ผมดึงเลข 2 ครับดึงเลข 2 ดึงเลข 7 นะครับวางหลักหน่วยครับผมจะนำหลัก 10 นะครับ 2 ตัวครับ 4 กับ 9 จับคู่กับหลักหน่วย 2 ตัว 4 2 กับ 7 ครับจะได้ชุด 2 ตัวล่าง ดังนี้ครับในชุด 2 ตัวล่างที่สรุปจับคู่ไว้มี 4 2 4 7 9 2 9 7 ครับ 4 2 4 7 9 2 9 7 4 ชุดครับมาลุ้นครับ 4 ชุดนี้จะเดินตามสูตรหรือไม่ครับใน 4 ชุดนี้ครับชุดเด่นผมเน้นไปที่ 92 ครับเน้นไปที่ 92 ชุดรองไปที่ 97 ครับรองไปที่ 97 นะครับมาลุ้นครับเลขท้าย 2 ตัวล่างหวยฮานอย จะมาลงท้ายด้วย 9297 หรือไม่ครับนี่คือข้อมูลเลขท้ายส่วนล่างนะครับมาได้ทั้ง 3 ฮานอยครับพิเศษปกติและ VP สูตรที่คำนวณนี้เน้นไปที่ฮานอยปกติ รอบ 18:15 น.ถึง 18:30 น.นะครับมาสรุปหวยฮานอยนะครับทั้ง 3 ฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP งวดประจำวันที่ 3 พฤษภาคม 2565 ครับเลขสูตรที่ผมได้คำนวณสรุปเลขเด่นในชุด 2 ตัวที่สรุปจับคู่ไว้ครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 1 3 1 8 6 3 6 8 4 2 4 4 2 4 7 9 2 เลข 9 7 ทั้งหมด 8 ชุดครับใน 8 ชุดนี้ครับชุดเป็นเลขเด่นนะครับชุด 2 ตัวมาได้ทั้ง 2 ตัวบนทั้ง 2 ตัวล่างทั้ง 3 ฮานอยครับงวดล่าสุดครับวันที่ 2 ครับใน 8 ชุดก็มาเข้าที่ 8 5 เลขท้าย 2 ตัวล่างหวยฮานอยพิเศษนะครับในงวดวันที่ 3 ครับ 8 ชุดนี้ 1 3 1 8 6 3 6 8 4 2 4 7 9 2 9 7 จะเดินตามสูตรนี้หรือไม่ครับมาดูชุดเน้นครับชุดเน้น 3 ตัวบนนะครับเน้นไปที่ 813 ครับ 2 ตัวบนเน้นไปที่ 13 ครับ 2 ตัวล่างเน้นไปที่ 92 ครับชุดรอง 3 ตัวบนครับรอง 3 ตัวบนไปที่ 868 นะครับ 868 รอง 2 ตัวบน 68 ครับรอง 2 ตัวล่าง 97 ครับนี่คือชุดเน้นและชุดรองเลขท้าย 3 ตัวนะครับเน้นในรอง 2 ตัวบน 2 ตัวล่างเน้นและรองครับในตัวเลขวิ่งครับวิ่งบนครับเน้นไปที่เลข3ครับวิ่งล่างเน้นไปที่เลข9นะครับวิ่งล่างเน้นไปที่เลข9จะมาหรือไม่ครับนี่คือข้อมูลเลขท้ายนะครับในชุด2ตัวบน2ตัวล่างครับมาดูชุดเด่นที่สุดนะครับในชุดเน้นชุดรองครับ ในชุดเน้นชุดรอง ทั้งบนทั้งล่างครับมี 1 3 9 2 6 8 9 7 รวมทั้งเลขวิ่งจับคู่นะครับ 3 9 9 3 เป็นอีกชุดหนึ่งครับที่เป็นเลขเด่นที่สุดนะครับในงวดวันที่ 3 พฤษภาคมนะครับนี่เพียงคือข้อมูลหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยพิเศษปกติและ VP ครับมาลุ้นกันครับเลขเด่นในชุดเน้นชุดรองรวมทั้งเลขวิ่งจะมาตามสูตรคำนวณหรือไม่ครับนี่เป็นเลขสูตรนะครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมก่อนตัดสินใจครับตัวเลขที่ได้นำมาลงคลิปให้สมาชิกดูเป็นแนวทางเป็นเลขสูตรคำนวณเท่านั้นครับ จะมาตามสูตรที่ได้คำนวณหรือไม่ต้องลุ้นกันนะครับในงวดวันที่ 3 พฤษภาคมครับ ขอบคุณสมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดการคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP สรุปเลขสูตรนะครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยจับคู่เด่นชนกันเพื่อหาเลขตัวเด่นที่สุดให้สมาชิกดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆนำมาลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับขอให้สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับถูกสลากหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP งวดประจำวันที่ 3 พฤษภาคม 2565 เฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ